นี่ เป็นสิบสิบตัวเลยนะข้างใน
โอ้สวยเลยพอ คนเห็นไหม
นั่งเรือก็จะเป็นกิจกรรมที่ ชาวบ้านนะครับ ก็รวมกลุ่มกันก็จะมี2ช่วงนะครับ ก็จะมีช่วงเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ ตั้งแต่เวลา
อืม
6 นาฬิกาถึงประมาณไม่เกิน 8 นาฬิกานะครับผมแล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือช่วงเย็นครับ เวลา 16 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาครับผมเพื่อที่จะดูพระอาทิตย์ตก
อืม
แล้วก็ดู บริบทในพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็ดูนกน้ำด้วยครับ
อืม สามตัวนี้ค่อนข้างเชื่องนะครับผมว่า
ใช่ครับ เพราะว่า เราฟีดอาหารเขานะครับ ก็คือกรรมวิธีการเลี้ยงก็จะต่างจากนกที่เราปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อ่า อ๋อใช่ใช่
พวกนั้นเนี่ยจะต้องสวมชุดหุ่นเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เห็นว่าเป็นร่างกายมนุษย์เลยใช่
ต้องไม่ให้เขารู้จักเราเลย แล้วอาหารเขาจะเป็นอะไรครับพวกปลา
กุ้งหอยปูปลาสัตว์หน้าดิน
อ๋อจะเป็นสัตว์ไม่เป็นพืช
พวก พืช ก็กินครับ
พืชด้วย
ใช่ครับอย่างฝูงนั้นเนี่ยก็คือเป็นฝูงที่แบบเป็นกลุ่มที่ยังไม่มีคู่ยังไม่อะไรเงี้ย
อ๋อเป็นนกหนุ่มสาว
ก็จะอยู่รวมกันใช่แต่ถ้านกที่มีคู่แล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่
ฮะฮะ แยก
เป็น territory ของเขาแยกของใครของมันเลย
คู่ใครคู่มันเลย
คู่ใครคู่มัน
ไม่ไปอยู่กับคนอื่น
ใช่แล้วตัวอื่นมาก็จะร้องไล่
อ๋อเป็นอย่างนั้นเลยอ๋อแต่ถ้าอยู่เยอะๆเนี่ยแสดงว่ายังไม่มีคู่
<laughs> ว่าแบบ ใช่ครับ